สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะว่าจะมาทะเลกรุงเทพนะครับทะเลบางขุนเทียนนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่มาถึงหน้าโรงเรียนพิทยาลงกรณ์แล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงหน้าโรงเรียนพอดี ผมว่าอยากจะมาปั่น จักรยาน เช่าจักรยานปั่น ไปที่ชายทะเลนะครับผมก็จะปั่นแล้วก็จะพอดีมาเจอแม่ค้านะครับก็เลยว่าจะมาถามแม่ค้าดูครับ สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
คือผมขอสอบถามนะครับว่าตรงที่เช่าจักรยานอยู่ตรงไหนครับ
จะอยู่ตรงสามแยกค่ะเขาจะเรียกกันคนแถวนี้จะเรียกกันว่าสามแยกปูใหญ่อะค่ะ
สามแยกเลยนะครับ
สามแยกปูใหญ่
อ๋อสามแยกปูใหญ่
ชายทะเลบางขุนเทียนนะคะ
อ๋อชายทะเลบางขุนเทียนฝั่งนู้นนะครับ
ใช่ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะมีพวกอาหารทะเลขายแล้วก็จะมีจักรยานให้เช่าอะค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้างั้นผมก็ นี่ก็ช่วยซื้อ ลูกชิ้นนั่นไหมค้าขายลูกชิ้นครับอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละครับมาขายประจำใช่ไหมครับ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะขายทุกวันค่ะ
ครับขายทุกวันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป
ค่ะ
เช่า จักรยานแล้วก็จะไปต่อนะครับ
ได้ค่ะ
ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับตรงไหล่ทางก็กว้างขวางนะครับหน้าโรงเรียนนะครับผมก็จอดตรงหน้าโรงเรียนนี่แหละครับตอนมาเย็นๆประมาณ ตอนนี้ก็4 โมงเสร็จแล้วครับ4 โมงเย็นเสร็จแล้ว ถนนก็กว้างขวางดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับถ้าเกิดเป็นวันหยุดวันอะไรนะก็วันหยุดนักก็เลิกกันเลยนะก็คนคงจะเยอะนะครับ โอ้มีหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยปูใหญ่นะครับสามแยกปูใหญ่เนี่ยหน้าโรงเรียนนะครับเนี่ย เจอปูแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดิน ผมจะจอดรถไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวก็เดินไปฝั่งนั้นก็จอดได้เหมือนกันแต่ว่าผมจะเดินไปครับ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียน อ๋อ โอ้ตรงนี้ก็อาจจะเช่าได้เหมือนกันนะรถจักรยานหลายคันอยู่ จักรยานหลายคัน แต่ว่ามันก็มีหลายที่นะสถานที่ ตรงที่เช่ารถก็อาจจะมีหลายคันหลายที่แหละแต่ว่าผมก็ยัง ไม่ไปดูครับ โอ้ในท่านผู้ชมครับเนี่ย เจอแล้วตรงที่หนึ่งเนี่ยตรงที่เดิมนี่แหละครับเนี่ยตรงที่เช่ารถจักรยานนะครับจอดรถด้านในนะครับ นี่ตรงก็คือตรงสถานที่ราชการนะครับอยู่ที่โรงเรียนนี่แหละครับอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับเขตบางขุนเทียนนี่แหละครับ จอด นี่ครับของราชการนะครับเนี่ยก็มีรถหลายคันนะครับของเอกชนก็มีครับแต่ว่าผมจะมา
สองมาด้วยนี่
เลือกเอาจักรยานฮะอะไรนะ
แปด อันเดียวกันกับ รถที่เราเลย
เหรอ
แปด
นี่จักรยานมีหลายคันครับเอาคันนี้ได้ปะ
โจเอาที่ว่าโจขี่ดีๆได้เลย
เอามีที่ใส่ของนี่แหละมี
ก็มีใส่ทุกคันนั่นแหละ
นั่นแหละจะได้
ก็หาเลือกคันที่
มีหลายคัน
มีง่ายๆนะคันใหญ่ๆนะ
ได้หมดแหละคันไหนก็ได้มันก็ ธรรมดานี่มีหลายคันเลยครับเนี่ย
มีมอไซค์ก่อน ใส่เจ้านะ
มุ้ยมาใส่ไม่เอาหรอกมาใส่ขี่มาได้จักรยานนี่แหละ นี่มีหลายคันเลยครับจักรยานชอบคันไหนคันใหม่คันเก่าก็ได้หมดเลยครับ
ก่อนเคยเดินไปนะ
อ๋อ
กลับมานี่ถือรองเท้าเดินเลยอ่ะ
เดี๋ยวตกลงเอาคันนี้ก็แล้วกัน
ใช่ไหม
คันนี้
โอ้ยเจ้าจะขี่ได้ง่ายไหมน่ะ
ฮะมันก็คงจะไม่ยากหรอกมั้ง
เอาคันเดียวขี่ง่ายๆอ่ะ
คันไหนก็ได้หมดนั่นแหละ
คันบ่ละเฮ้ย
ฮะทัน
นั่นน่ะคันใหญ่ๆน่ะ
คันไหน คันไหนคันเนี้ยโอ้ยคันนี้มันใหญ่ไปไม่มันสูงไปเอาคันธรรมดานี่แหละ เอาคันธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวขอไอ้ค่าเช่าจักรยานนี่ก็30 บาทใช่ไหมครับไอ้เจ้าหน้าที่ครับ เดี๋ยวผมขอไปจ่ายตังค์ก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าจะสามแยกภูใหญ่นะครับ ตรงที่นี่แหละครับ ตรงคลองพิทยาลงกรณ์นะครับ ตรงโรงเรียนนะครับ นี่ กำลังข้ามขึ้นสะพานไปนะครับ ที่ผ่านมาในร้านเช่าจักรยานมีก็มีทั้งสองด้านเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ผมก็ได้เช่าของข้าราชการมานะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านไปทางนู้นนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มาแล้วครับมาข้างบนนะครับมาถึงแล้วครับนะ สะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะครับ สะพานรักทะเลบางขุนเทียนนี่จะปั่นจักรยานขึ้นไปแล้วครับ ผมจะปั่นไปด้วยถือกล้องไปด้วยไม่รู้จะเป็นยังไงครับจะสั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ครับท่านผู้ชม อยู่บนสะพานแล้วอยู่บนคลองนะครับบน คลองขึ้นข้ามขึ้นมานะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับแต่ว่า มาค่ำๆเนี่ยครับวันนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่า4 กิโลนะครับ ตอนไปเนี่ยตอนขากลับอีกก็4 กิโลนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับสองข้างทางนี้ก็จะเป็น ป่า เนี่ยป่าชายเลนป่าโกงกางนะครับ ไปเรื่อยๆครับบรรยากาศมาช่วงตอนนี้ก็4 โมงเศษแล้วนะครับบรรยากาศก็ เย็นดีครับ อันนี้ก็จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับที่มีทะเลแท้ๆทะเลจริงๆนะครับทะเลไทยครับ กรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียนนะครับ นี่ครับสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับ ข้างหน้านี้ อุโมงค์ต้นไม้1 กิโลเมตร อีก1 กิโลเมตรถึงอุโมงค์ต้นไม้ ค่าเช่าจักรยานก็30 บาทนะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางมากเลยครับเจ้าหน้าที่ก็บอกไปจอดด้านในได้แต่ว่าผมก็ ถามเจ้าหน้าที่ว่าจอดด้านหน้านี้ได้ไหมก็บอกว่าได้ก็ ไม่เป็นไรผมก็จอดด้านหน้านะครับ รถ ปิกอัพรถอะไรก็มาจอดได้ง่ายสบายๆครับ ป่าชายเลนบางขุนเทียน อีก1 กิโลเมตร สโลว์ขับช้าๆระวัง ตอนนี้มากับแฟน2 คนนะครับปั่นจักรยานมา เป็นไงสนุกไหมครับ
โอ้ปวดขาแล้ว
<laughs> เริ่มเข้าสู่ธรรมชาตินะครับอุโมงค์ต้นไม้ ป่าชายเลน นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์กำลังมา หลบเขาหน่อยครับ <laughs> อะไรปั่นแค่นี้ออกโอ้ยแล้วเหรอ
ก็มันเหนื่อยอ่ะ
<laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> เอา คิดซะว่าปั่นไปนาก็แล้วกัน
ไปสัก8 กิโลไป
ไปกับ8 กิโลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะไปดูตรงนั้นเคยเมื่อก่อนหลายปีแล้วผมเคยไป เดินไปนะครับคิดดูสิไปเดินไป4 กิโลกลับมาอีก
คือเอาว่า
ยิ่งเหนื่อยมากเลยครับไปกลับนี่ก็โอ้โหวันนั้นนะตอนนั้นนานแล้วตอนนั้นเดินเอาครับ
มีหอดจักรยานไฟฟ้า
อุ้ยโทษโทษโทษ
น้องนายจะเฉาจักรยานไฟฟ้าวะ
จักรยานไฟฟ้า นี่แหละจักรยานธรรมดานี่แหละ
เฮ้ย
ก็ ป่าโกงกางรอบด้านนี่ครับ ปั่นไปอีกเรื่อยๆ
เรียนหักเลยเนาะ เอาใหม่ไม่มีอะไรตรงนี้ ไม่ใช่จะขี่ง่ายเลย
ง่ายอยู่ ตอนนี้ก็ขี่ผ่านมา หลายๆ ที่เลยครับ ผ่านบ้านคนก็มาก็มีตอนนี้ก็เริ่มจะเข้า อุโมงค์แล้วนะครับ เข้าอุโมงค์ต้นไม้แล้วมั้งนะครับนะ เริ่มจะแคบลงมาแล้วครับ ประตู ปิด 18 นาฬิกา ศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนบางขุนเทียนนะครับ ศูนย์จักรยานตรงไป นะครับ เอา วัน ห้าม ป่าชายเลนตรงนี้ โอ้ตรงนี้ จักรยานห้ามเข้าไปนี้ให้คนไปตรงนี้ครับให้จักรยานไปตรงนี้ พื้นเปียกระวังลื่น นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ไปเรื่อยๆเรา มาจะพาไปเที่ยวทะเลครับทะเลบางขุนเทียนนะครับ นี่ ทะเลกรุงเทพนะครับทะเลกรุงเทพบางขุนเทียน มีสถานที่เดียวนี้นะครับ
ข้างในเป็นป่าเลย
ข้างในเป็นป่า
ข้างในมาก่อนเป็นสะพานใหม่
ตรงนั้นมันเมื่อก่อนผมเคยเดินไปตรงนั้นมันจะมีเดินได้ครับตรงนั้น แต่ตรงนี้มันด้านนอกครับ บรรยากาศสวยงามนะครับทาสีบนพื้นถนน ครับในที่สุดก็มาถึงแล้วครับ มาถึงทะเลกรุงเทพแล้วนะครับ ทะเลบางขุนเทียนนะครับ ประมาณ 4 กิโลผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นอ่าวไทยนะครับ อ่าวไทย อ่าวไทยนี่ก็เป็นป้ายทะเลกรุงเทพนะครับ แต่ว่าโดนลมโดนคลื่นซัดก็เลย เรืออย่างนี้นะครับ ทะเลกรุงเทพ นะครับ นู้นอันท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าครับไอ้ตรงนู้นจะเป็น ไอ้หลักเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะครับ นู้นนะครับนั่นนะครับ หลักเขตกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ผ่านมา 4 กิโลนะครับ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะครับมาช่วงเย็นๆนะครับ มาช่วงเย็นๆแถวด้านนี้ก็จะเป็น ป่า โกงกางนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ก็พากันมาปลูกไว้นะครับ ชาวบ้าน มีโครงการปลูกป่านะครับนะตอนนี้ก็ติดกัน ติดเยอะแล้วครับนะ กำลังสวยงามเลยนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ก็ผ่านมาแล้วนี้ต้นเล็กๆครับกำลังขึ้นมาใหม่ครับ จะปลูกใส่ท่อ ตอนเย็นๆก็คนมาเยอะเหมือนกันนะครับ ทะเลกรุงเทพทะเลบางขุนเทียนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่ทะเลกรุงเทพนี่นะครับ ทะเลบางขุนเทียนนะครับ นี่แหละครับ ทะเลกรุงเทพบรรยากาศก็สดชื่นดีนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ สำหรับคลิป มาเที่ยวทะเลกรุงเทพบางขุนเทียนก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆใหม่ๆผมก็ขอจะลงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ